เอา dance ไปสักหนึ่ง step โยโย่ เชื่อเชื่อเชื่อ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลชนชาวไทยทุกคนครับกับผม Putti Tong และตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม mir four และวันนี้ผมจะมาทำการสอนเต้นให้ดูนะครับ ก็มันจะเป็นยังไงเรามารับชมกันเลย ก่อนอื่นเลยนะฮะ ก็คลิปนี้ผมทำไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้อย่างตัวผมเนี่ย เล่นมาจนจะเวลห้าสิบอยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันเนาะว่าเกมนี้มันเต้นได้มันเล่นท่าทางได้นะครับ <laughs> ก็ไว้เผื่อมือใหม่ที่ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะก่อนอื่นเลย กดเข้ามาที่ซ้ายจอเนี่ยด้านซ้ายของจอนะครับ จะเห็นรูปหน้าคน เห็นไหมหน้าคนยิ้มอยู่ตรงนี้ซ้ายล่างหน่อย ข้างบนของการปรับมุมกล้องแล้วก็ข้างล่างของโหมดแชทนะครับ จะอยู่ระหว่างกลาง คลิกเข้ามาเนี่ยมันจะโชว์หน้านี้มาหน้าอีโม emoticon ก็มันจะมีให้เลือกเลยเนี่ยว่าเราจะเลือกทำอะไร ก็อันแรกเลยทำการกล่าวทักทาย สวัสดีครับ ผมตองหนึ่งเก้าหนึ่งเคอันที่สองก็ทำการโค้งคำนับ เงี้ย สวัสดีนายท่าน นี่อีโมจิมันมีทั้งหมดกี่อันวะเนี่ย เยอะอยู่นะมีให้เล่นเนี่ยน่าเศร้า นี่มึงเศร้าแล้วเหรอเนี่ย นี่ท่าเศร้าเลย <laughs> แล้วก็ทำการนั่ง นั่งเฉยๆเนี่ยเมื่อย แล้วก็เลือกนอน ชิลจ้าดเลยครับ และฟีเจอร์เด่นประจำโหมดนี้นะลิ้นพันกัน ก็คือการเต้น เยอะ ฮึฮึนี่ step step ขามา เป็นไง เพลงมาสักหน่อยไหม เออ โอ้โห ท่าอะไรวะ ว่ายน้ำวอกแวกวอกแวก แล้วก็ ช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้นี่คืออะไร มอบดอกไม้ให้เธอ เอาไปเลย คนสวย แล้วก็ อุ้ย พี่ อย่ามายืนข้างข้างหลังนี้เลย ผมเสียวนะพี่นะ <laughs> เออ กลับไป แล้วก็หมดปรบมือ โอ้โห เจ๋งสุดๆ แล้วก็ทำการหัวเราะ <laughs> กูเนี่ยบ้าแล้วนะนั่งคุยคนเดียวเนี่ย ต่อมาลมโกรธ เย้ โกรธได้ท่ามากเลย ทำการยั่วเย้ายั่วอะไร <laughs> ยู เย้สาวๆเลย แล้วก็อันสุดท้ายของเราทำการชัยชนะ ยูฮูดีใจนะครับ ชนะ เย้ ก็มีแค่นี้เองนะครับ เป็นโหมดเล็กๆน้อยๆแล้วเผื่อเพื่อนเพื่อนที่เพิ่งมาเล่นแล้วยังไม่รู้นะครับ เอาไว้เล่นปั่นคนกวนตีนคนได้นะแบบว่า เออ เราฆ่าเขาตายแล้วเราก็ไปเต้นหน้าศพอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจะเป็นอะไรที่เกรียนจัดๆก็เอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ ไว้แล้วแต่แต่ละคนจะเล่นอะไรเงี้ยสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มีเพียงแค่เท่านี้เท่านั้นกับผม Putti Tong ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอไปเต้นก่อนนะครับ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่เกมเต้นนะเนี่ย ก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Fuck with them, hoes, I don't fuck with them, hoes.